อ่าเห็นไหมครับ เรา ทำการนะครับจุดไฟนะครับจุดเพื่อเอาควันนะครับ ไม่ได้เอาความร้อนนะครับเพราะควันที่ได้นี่ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ที่ต้นไม้นะครับต้นทุเรียนของเรานี่แหละนะครับสามารถนำไปใช้ในการในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีส่วนสำคัญในการช่วยในการ สร้าง แป้งและน้ำตาล นะครับ ช่วงนี้เองนะครับพอหมดฝนแล้ว แน่นอนครับต้นก็จะทำการสะสมแป้งและน้ำตาลมากขึ้นนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในการออกดอก เนี่ยนะครับเราก็เพิ่มกระบวนการตรงนี้ไปและนอกจากที่ จะได้ คาร์บอนไดออกไซด์แล้วนะครับ เรายังใช้พัดลมนะครับ เป็นตัว กระจายคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เปรียบเทียบง่ายๆลมนี่ก็เหมือนเด็กเสิร์ฟนะครับที่จะคอยป้อนนะครับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยให้ถึงกับปากใบของทุเรียนกันเลยเชียว นะครับ วิธีการนี้นะครับก็เรียกว่าสอนให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ปรุง นะครับ ได้เองนะครับ ไม่ใช่การเติมเข้าไปนะครับซึ่งถ้าเกิดการปรุงได้เองเนี่ยต้นก็จะได้เรื่องของความแข็งแรงนะครับมีความพร้อมความแข็งแรงดีกว่าการเติมให้เขานะครับแต่ถ้าเกิดโอเคในจังหวะที่ขาดจังหวะที่มันไม่พอโอเค จังหวะดังนั้นเราค่อยเติมให้เขานะครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถสอนให้เขา ผลิตเองได้แบบนี้นะครับ มันก็จะ ได้เรื่องของความพร้อมความแข็งแรงดีต่อสุขภาพเงินในกระเป๋ากระตังของเราอีกด้วยนะครับ กระบวนการนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับก็มาเรียนรู้มาดูกันได้นะครับที่ฟาร์มรื่นรมย์ของเรานะครับศพก.ฟาร์มรื่นรมย์ครับผม